สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะวันนี้ผมก็มาอยู่กับ ทำได้พี่ก็ทำได้ดูนะดูนะ ดูนะนะฮะผมก็เริ่มมานะฮะ ดูนะฮะ นับตุ๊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 บเดี๋ยวไม่ติดนะครั้งแรกไม่ติดนะ อู้ ตุ๊บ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 อุ้ยไม่ติดนะ ครั้งที่สองจะติดเว้ย เอ้ยติดแล้วฮะเออ เย้สุดยอดนะ ติดแล้วฮะสุดยอดแล้วฮะ เอาหลุด เฮ้ยเอามานี่เอามานี่กายเฮ้ยมันแหลกขอขอทำอีกตรงด่านหนึ่งนะฮะ ดูนะฮะผมจะทำตรงนี้นะเมื่อกี้นี้อันขออันแรกผมขอโทษด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปตัดตัดวิดีโอก็ไม่ได้ เพื่อโปรแกรมทำสตูดิโอมันกากอะ นะฮะ เอาจะปาระเบิดหาพ่อมึงนึกไง คนเขาจะเล่นพีบี จะ ขอผมขอโทษอภัยด้วยนะ ดูนะผมก็จะนั่งแล้วโดดแล้วปุ๊บปุ๊บ โอ้ยไกลเดินขวางนี่ ชอบเดินขวางกันวะ นะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหลกแหลกว่ะไกลเห็นพี่แหลกไหม เห็นแม่กายฟันอะไรก็ไม่รู้ ขอตัดวิดีโอก่อนนะ นี่นะดูนะ ปุ๊บปุ๊บเย็ดได้แล้วฮะผมก็นั่งแล้วโดดเอานะ ครั้งครั้งแรกเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยมันทำชอบทำวิดีโอเสียเนี่ย ขอโทษด้วยนะที่ผมทำวิดีโอเสียอ้าขอตัดวิดีโอผมก็จะลองวิ่งนะฮะ วับวับเย็ดเนี่ย ดูนะครับผมจะทำให้ดูนะดูนะผมจะลอยได้ฮะดูนะคนไทยบินได้เคยเห็นไหมฮะ ดูนะไกลดูนะคนไทยบินได้ฮะเออคนไทยบินได้เราต้องมองลวดนะครับ อ้าวเหี้ย ทำไมก็เริ่มใหม่อีกแล้วนะฮะที่เมื่อกี้เนี่ย ครั้งแรกผมไม่มีไมค์ผมขอโทษด้วยได้ไหมฮะ คุณผู้ชมดูได้ไหมผม เชื่ออะไรวะ ขอใหม่ฮะขอตัดวิดีโอใหม่ก็เริ่มทำใหม่แล้วนะฮะคราวนี้ผมจะพลาดไหม ผมต้องไม่พลาดนะ ทำไม่ได้ฮะ เสียวว่ะ ติดแล้วฮะโอเคแค่นี้จบรายการแค่นี้นะครับสวัสดีครับ